สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FIT U Channel ในฉบับ CEO Talk นะคะ วันนี้นะคะด้วยความที่เป็นเดือนแรกของปีนะคะตอยอยากมาแชร์เรื่องเป้า 2024 แต่ว่าวันนี้จะแชร์เรื่องเป้าของ business นะคะว่าในปีใหม่เนี่ยเราอยากให้ธุรกิจเราเติบโตไปเป็นแบบไหนวิธีที่ตอยวางเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้ตอนนี้นะคะโชคดีมาก เพราะว่าตอยเพิ่งได้ไปเรียนรู้มาเหมือนกัน ว่าตอยควรจะตั้งเป้า ที่แบบภาพใหญ่ที่สุดอะยังไงดี แล้วค่อยย่อยย่อยลงมารายปีราย quarter รายเดือนรายวันรวมถึงกระจายให้ทีมแต่ละคนเข้าใจเป็นภาพเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ ตื่นเต้นป้าคือ FIT U เนี่ยน้องมีอายุปีครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมิถุนา29 มิถุนาปีเนี้ยจะ 2 ปีแล้วนะคะ จะมีความเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆ มากมายเนี่ย แน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบไกลๆนะคะ เพราะว่าข้อมูลบางอย่างอาจจะเป็น confidential นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นภาพใหญ่ของ FIT U นะคะ ที่อยากให้เป็น ซึ่งเวลาที่ตอยวางเป้าของ 2024 เนี่ย อันนี้คือภาพรวมเลย ตอยก็จะวาง เป็นทุกแผนกเลยนะคะ ตั้งแต่แบบ R&D Revenue Marketing Content Customer Operation Event HR แล้วก็ Finance นะคะ ก็คือจะวางในครอบคลุมทุกๆแผนกเลย ไม่ได้ตกหล่นสักแผนก เพราะว่าถ้าเราวางแค่แบบ สมมติถ้าเราเขียนแค่เป้าว่าเราอยากทำอะไรให้ได้สำเร็จ บางทีเราอาจจะลืมว่าแบบเฮ้ยเธอเป้าต้องไป strategy ต้องไปพร้อมกับ finance นะ อันนี้คือความระแวดระวังที่เกิดขึ้นเพราะว่าเคยผิดพลาดในอดีตมาแล้ว บางทีเราตั้งเป้าว่าอยากจะทำนู่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ไปทางเดียวกับ finance หรือว่าการเงินที่เรามีบางทีเป้ามันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาวางคือวางครอบคลุมทุกแผนกเลยนะคะแล้วก็วางในระยะยาวอย่างของตอยตอนนี้ตอยก็จะวางไปแบบ 3 ปีถึง 5 ปีว่าเออตอยอยากเห็น FIT U เติบโตไปเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาเราวางเป้าของ business นะคะ นอกจากจะต้องคิดให้ครบทุกแผนก แล้วก็แต่ละแผนกในอีก 5 ปีข้างหน้าเราอยากให้เป็นยังไงเนี่ย ต้องยึด vision กับ mission ของเราด้วยอย่างอันเนี้ย strategic plan ของตอยเนี่ย ตอยก็จะมีเขียน mission กับ vision ไว้เลยนะคะว่า mission ของ FIT U เนี่ย คือเรามี FIT U อยู่ไปทำไมอะ why we exist นะ mission ของ FIT U ก็คือ lead people to be that you นะคะ อันเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็คือพาผู้คนไปเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด เริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี โดยที่ FIT U เนี่ยจะส่งมอบนะคะ ผลิตภัณฑ์ Health and Beauty ที่ดีที่ช่วยชีวิตผู้คนได้จริงๆนะคะ รวมถึง Business Opportunity แล้วก็ Self Love Community ให้ทุกๆคนนั่นเองค่ะ ส่วน Vision นะคะก็คือ what we want to be นะคะ ตอยก็ตั้งไว้ว่า wanna be no number one Asia's healthy happy wealthy and self love community นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าการตั้ง vision กับ mission อะคือจินตนาการตั้งด้วยความเชื่อ เดี๋ยว how มันมาเองนะคะ เชื่อก่อนว่าเราจะทำแบบนี้ให้ได้ ถ้าเกิดว่าความฝันเราเท่าเนี้ยมันก็สำเร็จได้นะ แต่หมายถึงว่าถ้าเราฝันเท่าเนี้ย ถ้าเราฝันใหญ่มันก็จะต้องมีaction อะไรต่างๆ อีกมากมายที่มันเกิดขึ้นจะฝันเล็กหรือฝันใหญ่มันไม่มีอะไรผิดค่ะ แต่ว่าให้ทุกคนมีก็คือกล้าฝัน ถ้าฝันมันเป็นฝันใหญ่action มันอาจจะต้องเยอะหน่อยในการวางแผนแค่นั้นเอง แต่ว่าความฝันทุกคนจะเป็นจริงได้เสมอ ถ้าทุกคนเริ่มจากการเชื่อ อย่างสุดหัวใจก่อนว่าเราทำได้ค่ะ มันมี mission มี vision ใช่ไหมแล้วก็มีแผนกต่างๆ ล่วงหน้าไปถึงแบบ 5 ปี เราก็มี core value คือทีมของเราเนี่ย ในองค์กรของเรา เราอยากให้ทุกคนมีความเชื่อแบบไหนที่เป็นความเชื่อตรงกันที่มันจะ shape ขึ้นมาเป็น culture นะคะ อย่างของตอยเนี่ยตอยก็จะเขียนว่า healthy บวก happy คือ wealthy คือถ้าเรามีสุขภาพที่ดี เรามีความสุขนะคะ เราก็จะดึงดูดเงินและความมั่นคงเข้ามาในชีวิตนั่นเอง Core value อีกอย่างนะคะ ก็คือ no one can do it alone, let us be your buddy, we are created to be community ก็คือไม่มีใครสามารถทำทุกอย่างเนี่ยสำเร็จได้ด้วยตัวของตัวเอง คือมันต้องทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว แล้วก็พระเจ้าสร้างเราทุกคนเนี่ยให้มาเป็น community ให้พึ่งพาช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นภาพใหญ่ที่สุดเลยเวลาที่เราจะตั้งดังนั้นเนี่ยใครกำลังตั้งเป้า business ของตัวเองอยู่นะคะ แนะนำให้เป็นภาพใหญ่ที่สุดก่อนว่าในอนาคตอีก 5 ปี 10 ปีอยากเห็นธุรกิจเป็นแบบไหน แล้วค่อยมาย่อยลง action plan ของแต่ละปีไปนะคะ ซึ่งเข้าเรื่องนะคะในปีนี้นะคะ Fit U นะคะ พอได้เป้าใหญ่แล้วใช่ไหมก็ย่อยมาเป็น 2024 ใน 2024 เนี่ยก็มี action plan มากมายที่ตอยเองเนี่ยตั้งแต่ต้นปีก็คือได้วางไปจนถึงเดือน 12 เรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราจะออกอะไรบ้างคือทุกอย่างอ่ะมันจะง่ายขึ้นมากๆ ถ้าเรามีภาพใหญ่ที่ชัดเจนแล้วเราย่อยมาใช่ไหมคะแล้วพอเราวางทุกอย่างล่วงหน้าชัดเจนเนี่ยทีมงานเราก็จะทำงานง่ายขึ้นเช่นกัน ซึ่งอันนี้เรียนรู้มาจากความผิดพลาดในอดีตที่ตอยเองแบบบางทีเราไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเราก็วางแผนเป็นเดือนเดือนเดือนแล้วทีมงานก็ทำงานกันแบบ <laughs> อย่างเงี้ยแต่ก็ อันนี้ก็เป็น feedback อย่างหนึ่งที่ได้รับมาแล้วก็พยายามจะปรับทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ ดีทั้งกับองค์กรดีทั้งกับคนในองค์กรด้วย พอเราย่อยมาเป็น action plan แล้วเนี่ยว่าแต่ละเดือนเราต้องทำอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างใช่ไหมคะแล้วก็เชื่อมไปกับ marketing plan เลยว่าaction แบบนี้ต้องทำ marketing อะไรบ้างนั่นเองนะคะ รวมถึงพอย่อยมาแล้วเนี่ยก็จะแตกไปสู่งานของแต่ละของทีมแต่ละคนว่าแต่ละคนต้องโฟกัสอะไร priority ของปีนี้คืออะไรบ้างทุกคนจะได้มองเป็นภาพเดียวกันว่าปีนี้เขาต้องเจออะไรบ้างในช่วงไหนบ้างนั่นเองค่ะตอยก็จะมีเป้าให้ทีมไปแล้วเนอะว่า ปีนี้อยากเติบโตไปกี่ล้านนะคะ ไปกี่หลักนะคะ ไปกี่แบบ7หลักหรือ8หลักนะคะ แล้วก็ภายในปีไหนเนี่ยอยากได้9หลักนะคะ ก็แจ้งทีมไปแล้วเรียบร้อย คือจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งเป้าส่วนตัวมัน adapt มาสู่เป้าธุรกิจได้เลยนะคะ คืออย่างเนี้ยเป็น vision board ที่ตอยอยากให้เกิดขึ้นกับ Fit U Buddy ตอยอะเล่าให้ Fit U Buddy ทุกคนฟังเลยว่าตอยอยากให้ภาพในอนาคตทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้อุ้ย ตอยอยากให้ภาพในอนาคตทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรื่อง Fit U Buddy เนี่ยตอยจะเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งเนอะว่ามันคืออะไร เราตั้งใจจะทำเขามาเพื่ออะไรนะคะ อันนี้คือภาพเป็น Vision Board ของ Fit U Buddy ซึ่งการทำ Vision Board แบบนี้เป็นสิ่งที่ ง่ายที่สุดที่จะทำให้สมองของคนเราเนี่ยเข้าใจชัดเจนเป็นภาพเดียวกัน เห็นเป็นภาพเดียวกัน เวลาที่ตอยวาง Marketing Plan ของแต่ละเดือน ถ้าเดือนไหนที่มันแบบต้องอาศัยภาพให้มัน visual ให้ชัดเจนว่าเราต้องการแบบเนี้ยควรทำเป็นบอร์ดแบบนี้เพื่อให้ทีมงานเข้าใจตรงกันว่าอ๋อ อันเนี้ยฉันเข้าใจแล้วนะคะ อย่างเนี้ยตอยก็นั่งทำนะคะ ว่าแบบเนี่ย Fit U Buddy เติบโตไปนะตอยอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความแตกต่างกัน แต่ว่าเราแบบมีmission เดียวกัน คือเราอยากแบบส่งต่อสิ่งดีๆ ให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกัน แม้ว่า buddy แต่ละคนจะมีความแตกต่างกัน มีความเก่งกันคนละด้าน มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้ว ทุกคนไม่ต้องเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเห็นตอยก็จะมีกิจกรรมแบบทำ CSR ด้วยกันนะคะ พัฒนาทั้งแบบ mind body soul นะคะ ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแตกไปที่ต่างประเทศ มีประเทศไหนบ้างก็ระบุไว้เลยนะคะ อยากให้เป็น community มีการทำช่อง Fit U Channel ก็ทุกวันนี้ก็ทำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี offline store นะคะ มีการเป็นทีมเวิร์กนะคะ มีบิลบอร์ดนะคะ แล้วก็มีทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มาเจอกันต่างๆ นานานะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยตอยได้ถาม Fit U Buddy ตอนที่เราทำบอร์ดนี้เสร็จตอยถาม Fit U Buddy ว่าตอยขอ 3 adjective ได้ไหมที่อธิบายบอร์ดนี้ทุกคนรู้ไหมว่า buddy อธิบายว่าอะไร ทุกคนบอกว่า สิ่งที่เห็นในบอร์ดนี้นะคะหนึ่งเลยคือความสุขสองคือมิตรภาพสามคือสุขภาพดี ซึ่งตอยแบบ เห็นปะอันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากๆ เวลาที่เราอยากสื่อสารอะไร แล้วเราทำออกมาให้เป็นภาพเนี่ย คนจะเห็นได้ชัดเจนมากๆ มันดีกว่าการที่เราแค่บอกว่าเราอยากให้เป็นแบบไหนแบบพูดปากเปล่าใช่ไหมคะ แต่พอเป็นภาพปุ๊บอะทุกคนแบบตอบตาม DNA ที่เราอยากให้เกิดขึ้นน่ะ ได้ง่ายมากๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นแบบ Amazing ไหมแนะนำให้ทำมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตั้งเป้าเนี่ยแนะนำเลยเนอะว่าเป็นเป้าขนาดใหญ่ก่อนนะคะ เป็น strategic plan 3-5 ปี หรือบางธุรกิจอาจจะเป็น 5-10 ปี แล้วค่อยย่อยมาเป็น action plan รายปี แล้วค่อยเชื่อมไปเป็น marketing plan แล้วค่อยเชื่อมไปเป็นงานของแต่ละคนที่ต้องทำแล้วก็อย่าลืมว่าต้องเล่าให้ทุกคนฟังให้ทุกคนเห็นเป็นภาพเดียวกันด้วยว่าเขาจะเจออะไรกันบ้างเขามาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้คนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็แชร์ประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์มากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ตอยทำตอนตอยตั้งเป้าให้ธุรกิจนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าให้แบบ activity ต่างๆ ที่ตอยอยากทำนะคะ ซึ่ง spoil ไว้ก่อนเลยว่าในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าๆที่วางแผนไว้ Fit U จะมีอะไรออกมา ให้ทุกคนตื่นเต้นมากมายแน่นอนค่ะ ใครที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบอกต่อสิ่งดีๆ การสร้างคุณค่าให้สังคมนะคะ อยากให้ทุกคนมาจอย Fit U Buddy กันนะคะ วันนี้อาจจะยังเล็กอยู่แต่ว่าเราจะเติบโตไปในทุกๆวัน ทุกๆเดือนทุกๆ ปีอย่างมั่นคงแน่นอนค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนที่สนใจดูแลสุขภาพ แล้วก็หาช่องทางการเพิ่มรายได้และสร้างธุรกิจของตัวเอง ตอยยินดีมากๆนะคะ ที่จะเป็นโค้ชแล้วก็คอยผลักดันทุกๆคนให้ไปถึงเป้าหมายค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ